สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า มีน้องๆหลายคนอยากให้ผมสอนเทคนิคการเล่นมือขวาแนวสปีดนะครับวันนี้ได้สิงห์เฒ่า ก็เลยจะมาแนะนำ ลูกสปีดนะครับ ที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่อยู่ในคีย์ A minor นะครับ เริ่มต้นด้วยสายหนึ่งช่องที่สิบห้าครับ ห้า สิบสาม สิบสอง ถอยมาช่องที่สิบ สิบสาม สิบสอง สิบ อ่าจากนั้นขึ้นมาสายสอง ช่องที่สิบสาม สิบสอง สิบอีกอีกหนึ่งรอบสิบสาม สิบสอง สิบ ถอยมาช่องที่แปด สิบสอง สิบ แปด อ่าขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ เก้า เจ็ด อีกหนึ่งรอบสิบ เก้า เจ็ดถอยมาช่องที่ห้า เก้า เจ็ด ห้า อ่าจากนั้นขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า เจ็ด ห้าอีกหนึ่งรอบเก้า เจ็ด ห้า ถอยมาช่องที่สาม เป็นสายสี่นะครับอ่าเจ็ด ห้า สาม จากนั้นขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด ห้า สามอีกหนึ่งรอบเจ็ด ห้าสาม ถอยมาช่องที่สอง ห้า สาม สองใส่ห้าเปล่ามาเป็นคอร์ด A อืม เล่นค่อนข้างเร็วนิดนึงแล้วก็เป็นการฝึก มือขวาด้วยเพราะว่ามือขวาก็เล่นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ up down up down อ่า นะ การที่จะฝึกและไล่รัวๆเงี้ยเราต้องฝึกช้าๆก่อน นะครับ อ่ามันให้มันต่อเนื่องอย่าให้มันมีลูกสะดุด ไล่ไปทีละชุดทีละชุดฝึกความเร็วทีละชุดแต่ละชุดต้องให้มันชัดเจนนะครับอืม แล้วผมจะมีลูกต่อมาจากลูก pentatonic ลูก pentatonic ที่ผมเล่นอ่าเล่นบ่อยๆหลายๆคลิปแล้วแหละที่ผมทำคลิปสอนสายสี่เป็นสายสี่กับสายสามนะ pentatonic สายสี่ช่องที่สอง ห้า สายสามก็สอง ห้า จากนั้นก็เป็นสายสี่ช่องที่ห้า เจ็ด สายสามก็ ห้าเจ็ด ต่อขยับต่อมาก็เป็นสายสี่ช่องที่เจ็ด สิบ ลงไปสายสามช่องที่เจ็ดเก้า อ่า ขึ้นมาก็เป็นสายสี่ช่องที่สิบ สิบสอง ลงมาสายสามช่องที่เก้า สิบสอง ต่อไปก็สายสี่ช่องที่สิบสอง สิบสี่ สายสามก็สิบสองสิบสี่ ต่อไปก็เป็นสิบสี่สายของสายสี่ สิบเจ็ด สายสามสิบสี่สิบเจ็ด ต่อไปก็เป็นสายสี่ช่องที่สิบเจ็ดเก้า ลงไปสายสามสิบเจ็ดสิบเก้าลงไปสายสองสิบเจ็ดยี่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด ดันสายสองช่องที่ยี่สิบ จะประมาณนี้ ลองฝึกดูครับลูกสปีดแล้วก็ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ฮะแต่ว่า มันจะมายากตรงที่มือขวาที่ว่าเราต้องใช้ความเร็วแล้วก็ให้มันสัมพันธ์กับมือซ้ายด้วยระหว่างมือซ้ายกับมือขวามันต้องแบบ ให้ได้ความเร็วที่ใกล้เคียงกันสัมพันธ์กันแล้วก็เท่ากันแล้วมันจะเล่นออกมาแบบดูดูดีครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ